บ้านบีสตอรี่รายการกินข้าวบ้าน วันนี้เราจะทำเมนูกุ้งฝอยคั่วพริกเกลือ เมื่อเช้าไปตลาดมาก็ไปเจอกุ้งฝอย หน้านี้จะหายากหน่อยเพราะเป็นหน้าแล้งมันเจอก็ซื้อมาสดๆเลย เราดูส่วนประกอบของกุ้งฝอยคั่วพริกเกลือ ก็จะเริ่มด้วยกุ้งฝอย แล้วก็กระเทียมสับก็กระเทียมจะเยอะหน่อยเพราะว่าเวลาคั่วพริกเกลือแล้ว กระเทียมนี่คลุกข้าวอร่อยมาก ต่อไปก็ พริกขี้หนูหั่น 15 เม็ด รากผักชีหั่น วันนี้เราใช้ 3 ราก น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา พริกไทยป่น 1 ช้อนชา ต้นหอมซอย 1 ต้น ส่วนประกอบและเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะ ต่อไปเราก็ มาทำกัน นำกุ้งฝอยเนี่ยทอดกับน้ำมัน ทอดน้ำมันให้สุกก่อน ต้องน้ำมันร้อนๆเราทอดแล้วกุ้งนี้จะสุกและกรอบ แล้วก็คั่วไป ให้กุ้งเปลี่ยนสี กุ้งเขาสุกเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม ทอดแล้วจะหอมดี มาเตรียมผัดกัน ใช้ไฟอ่อน มันนิดนึงไม่ต้องมาก เอากระเทียมลงไปคั่ว ให้หอม กระเทียมเนี่ยคลุกข้าวอร่อย เพราะฉะนั้นเราถึงใช้กระเทียมมาก แล้วก็คั่วไป คั่วไฟอ่อนๆ บางคนถามว่า เอาไปทอดก่อนได้ไหมกระเทียม ก็ได้ ถ้าชอบกรอบ แต่ถ้าเราคั่วอย่างเงี้ยมันจะไม่กรอบ แต่มันจะหอม แต่ถ้าเราเอาไปทอดก็จะ เหลืองกรอบ ก็แล้วแต่ชอบ ใช้ไฟอ่อนๆ คั่วไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ กินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆ ได้กลิ่นหอมแล้วเราก็ เอารากผักชีใส่ กับพริกใส่ลงไป พริกนี่ ชอบเผ็ดก็ใส่ให้มากหน่อย ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อย วันนี้เราใส่ประมาณ 15 เม็ด ถ้าคอคั่วพริกเกลือจริงๆ จะต้องรสจัดจ้าน น้ำตาล 1 ช้อนชา เกลือ ครึ่งช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะ ต่อไปเราก็ ใส่พริกไทยป่น แล้วก็กุ้งใส่ แล้วก็คลุกให้ทั่ว กุ้งฝอยอย่างนี้เราทำอาหารได้หลายเมนู ผัดพริกแกงแล้วใส่ไข่ก็ได้ หรือจะไปผัดกะเพราก็ได้ กุ้งฝอยผัดกะเพรา จะนำมาไป แกงมะละกอสับก็อร่อย หรือแกงส้มใส่กุ้งฝอยก็อร่อยดี ทำได้หลายอย่าง แต่วันนี้เราสมาชิกอยากจะทานกุ้งฝอยคั่วพริกเกลือ ตอนนี้เราก็เร่งไฟแรงนิดก่อนจะขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมซอย เมนูกุ้งคั่วพริกเกลือเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร รสชาตินั้นคลุกข้าวอร่อยดีมาก หรือจะมีผักเอามาแนมก็อร่อยดีงั้นก็ขอให้ช่วยกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมานำเสนอกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ให้โชคดีครับ สวัสดีครับ